ทำนายเป็นจริงแล้ว เปิดคำพยากรณ์ศาลหลักเมือง คนสงขลาสามคนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน วันที่ 7 พฤษภาคม 2562 นายไพศาล พืชมงคล กรรมการผู้ช่วย รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก ไพศาล พืชมงคล โดยมีการนำภาพเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกช่วงหนึ่งมาประกอบข้อความ ซึ่งภาพนั้นปรากฏพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขณะที่ข้อความที่โพสต์มีการหยิบยกเอาคำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลามาเปิดเผยไว้ด้วย ทั้งหมดระบุไว้ว่า คำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลา เมื่อครั้งตั้งศาลหลักเมืองสงขลา เจ้าพ่อหลักเมืองได้พยากรณ์ไว้เป็นสำคัญว่า ในอนาคตกาลจะมีคนสงขลาสามคนเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน มาถึงเวลานี้คำพยากรณ์นั้นเป็นจริงแล้วถึงสองคน คนสงขลาคนแรกคือเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และคนถัดมาก็คือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และมีชื่อเสียงในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตต่อแผ่นดิน จึงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นประธานองคมนตรี คงเหลือแต่คนที่สามเท่านั้นว่าจะเป็นผู้ใด แต่ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นจริงตามคำพยากรณ์นั้น และได้แต่ภาวนาว่าคนสงขลาคนที่สามที่จะเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน ตามคำพยากรณ์ของเจ้าพ่อหลักเมือง จะต้องเป็นคนใหญ่จริงด้วย และดีจริงด้วย วงเล็บ หลังตั้งศาลหลักเมืองสงขลาไม่นาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปสักการะศาลหลักเมืองสงขลา ในวาระที่เสด็จประพาสภาคใต้และจังหวัดสงขลา จากหนังสือสมเด็จ โดยเรืองวิทยาคม 24 กันยายน 51 วันที่ 1 พฤษภาคม 2562 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ประกาศเรื่องสถาปนาสมเด็จพระราชินี โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส พลเอกหญิง สุทิดา วชิราลงกรณ ณ อยุธยา ถูกต้องตามกฎหมายและราชประเพณี โดยสมบูรณ์ทุกประการแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เดิม สุทิดา ติดใจ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2521 พื้นเพเดิมที่ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ด้านการ ศึกษา ทรงสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ณ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สมบูรณ์กุลกัญญา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เมื่อ พ.ศ. 2543 ด้านการทำงานแอร์โฮสเตสสู่สายราชการทหาร หลังสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยด้วยทักษะภาษาต่างประเทศดีเยี่ยม จึงได้เริ่มเข้าทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแจเวของญี่ปุ่น จนถึง พ.ศ. 2546 จากนั้นได้ย้ายเข้าทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จนถึงปี พ.ศ. 2551 และได้พบกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น เมื่อครั้นเป็นพนักงานต้อนรับในเที่ยวบินพิเศษ มหากุศล กรุงเทพเชียงใหม่ ซึ่งจัดขึ้นในโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพื่อหาทุนจัดหาอุปกรณ์ด้านการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เที่ยวบินพิเศษ TG 8870 โดยทรงเป็นกัปตันขับเครื่องบินด้วยพระองค์เองในครั้งนี้ด้วย หลังจากหันหลังให้กับเส้นทางแอร์โฮสเตสเมื่อปี พ.ศ. 2551 ก็ได้เบนเข็มเข้าสู่สายราชการทหาร เริ่มรับราชการในกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2553 และผ่านหลักสูตรการอบรมทางทหารมากมาย จนได้รับตำแหน่งและยศต่างๆ เจริญในหน้าที่การงานเรื่อยมา จนกระทั่งได้เป็นรองสมุหราชองครักษ์ กรมราชองครักษ์ และรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ เมื่อปี พ.ศ. 2560 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริว่า ตามโบราณราชประเพณี เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระอัครมเหสี ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ดังนั้น พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุทิดา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมราชินี ให้เผยแพร่อย่างเป็นทาง การ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสต่างๆ สามารถรับชมเพิ่มเติมในแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ที่เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ และเว็บไซต์ของพระราชพิธีบรมราชาภิเษก www.prd.go.th และ www.phralan.in.th เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก วันที่ 3 ตุลาคม 2555 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก ให้แก่ว่าที่พันโทหญิง สุธิดา วชิราลงกรณ์ เป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากเป็นผู้ที่ได้ถวายงานแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ด้วยความซื่อสัตย์ จงรักภักดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ทรงมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเสียสละ ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ถวายงานสืบไป เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก วันที่ 9 กรกฎาคม 2556 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 ให้แก่พันเอกหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ รองผู้บังคับการโรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และผู้บังคับการหน่วยฝึกทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทย วันที่ 17 กันยายน 2556 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทย ให้แก่พันเอกหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ ตั้งแต่ 13 กันยายน 2556 พระราชทานยศพลตรีหญิง วันที่ 11 พฤศจิกายน 2556 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศพลตรีหญิง ให้แก่พันเอกหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ ซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2556 นายทหารปฏิบัติการพิเศษ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2556 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้พันเอกหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ เป็นนายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักนายทหารปฏิบัติการพิเศษ ในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด อัตราพลตรี ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2556 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปัทมาภรณ์ช้างเผือก วันที่ 9 ธันวาคม 2556 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือก ให้แก่พลตรีหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2556 ผู้บังคับการโรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ วันที่ 9 ธันวาคม 2556 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้พลตรีหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักนายทหารปฏิบัติการพิเศษ ในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้บังคับการโรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด อัตราพลตรี ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2556 เสนาธิการหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ วันที่ 16 กรกฎาคม 2557 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งพลตรีหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ ผู้บังคับการโรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลตรี เป็นเสนาธิการหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลตรี ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2557 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาวชิระมงกุฎ วันที่ 17 กรกฎาคม 2557 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทย ชั้นมหาวชิระมงกุฎ ให้แก่พลตรีหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2557 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก วันที่ 7 ตุลาคม 2557 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก ให้แก่พลตรีหญิง สุธิดา วชิราลงกรณ์ ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม 2557 ให้ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์อีกวาระหนึ่ง วันที่ 17 กรกฎาคม 2558 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พลตรีหญิง สุธิดา วชิราลงกรณ์ ซึ่งได้ปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณในหน้าที่ราชองครักษ์เวรครบกำหนดตามวาระ ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์เวรสืบต่อไปอีกวาระหนึ่ง ตั้งแต่ 5 เมษายน 2558 พระราชทานยศพลโทหญิง วันที่ 26 สิงหาคม 2559 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศพลโทหญิง ให้แก่พลตรีหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการ ตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม 2559 นายทหารปฏิบัติการพิเศษ วันที่ 26 สิงหาคม 2559 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งพลตรีหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา เสนาธิการ หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นนายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษ ในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ตั้งแต่ 26 สิงหาคม 2559 พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 1 วันที่ 30 ตุลาคม 2559 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 1 ให้แก่พลโทหญิง สุธิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา เมื่อ 4 กันยายน 2559 พระราชทานยศพลเอกหญิง วันที่ 10 ธันวาคม 2559 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศพลเอกหญิง ให้แก่พลโทหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการ ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2559 เป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย วันที่ 10 ธันวาคม 2559 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้พลโทหญิง สุธิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักนายทหารปฏิบัติการพิเศษ ในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2559 ราชองครักษ์เวร รับราชการสนองพระเดชพระคุณ วันที่ 27 เมษายน 2560 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งนายทหารสัญญาบัตร สังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นราชองครักษ์เวร รับราชการสนองพระเดชพระคุณจำนวน 39 ราย โดยพลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา อยู่อันดับแรก รองสมุหราชองครักษ์ กรมราชองครักษ์ วันที่ 9 มิถุนายน 2560 มีพระราชโองการโปรดเกล้า พลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา นายทหารสัญญาบัตร สังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ตำแหน่งรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นรองสมุหราชองครักษ์ กรมราชองครักษ์ รับราชการสนองพระเดชพระคุณ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน 13 ตุลาคม 2560 มีพระราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน ให้แก่พลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2560 รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ 13 ธันวาคม 2560 มีพระราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งพลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ตำแหน่งรองสมุหราชองครักษ์ กรมราชองครักษ์ ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2560 และวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา การเปลี่ยนพระนามพระอิสริยยศ พระนามาภิไธย พลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา เป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทำนายเป็นจริง